เนี่ย
ข้างบนเลยเหรอ
ทำเหมือนนี่ไปเลยมันคือ
แล้วนี่คราบน้ำเมื่อปีไหนเนี่ย
ไอ้โอ้นั่นมาอยู่เก
อันนี้พายุเกเหรอ
อยู่เก
เอามันยังอยู่อีกเหรอคุณลุง
ยังอยู่แล้วมันเป็นคราบอย่างนี้นี่
เนี่ยเหรอครับเนี่ยเหรอครับ นี่คราบพายุเกเหรอ
ไอ้นี่ ไปยูเกนี่ยูเกอยู่นี่นี่ลิต้า
อ๋อ นี่
นี่ยูเกไอ้นี่เทว่าใหญ่กว่าเพื่อนเนี่ย
คือพายุเก
ยูเกอยู่นี่นี่ลิต้า
นี่พายุซีต้า
นี่ถึงนี่
แล้วปีนี้อยู่ตรงไหน
ไอ้นี่นี่ครับนี่
อ๋อ
นี่เลย
ครับ
นี่มาลองมาขวามือแล้ว
โอ้ เราเตรียมตัวทันไหม
ทานเพราะมันมาเรื่อยๆอ่ะ
อ๋อครับ
มันเก็บง่ายถ้าว่ามาพุ่มบุ้มบุ้มมาเปิด
โอ้
ถ้ามันเปิดเขื่อนเดียวมันก็เก็บไม่ทันมั้ง
แต่ผ่านมาทุกยุคของภัยพิบัติ ผ่านมาทุกยุคของภัยพิบัติ อุทกภัยใหญ่ที่เกิดขึ้นในภาคใต้
ก็มันมองยีต้าใหญ่กว่าเพื่อน
ซีต้าตรงไหนนะครับซีต้า
ยีต้าหลายปีแล้ว
40
มันยุเกแล้วก็ลิต้าลิเกก่อนแล้วก็ลิต้ามาทีหลัง
อ๋ออ๋อแต่ปีที่น้ำท่วมหนักที่สุดนั่นก็คือพายุ
ลิ
ซีต้าโอ้
ต้าใหญ่ กว่าลูกเกอีกยูเกนั้นเห็นเนี่ยนี่ยูเกเห็นเนี่ย
โอ ครับ
ลิต้าถึงนี่
อืม
ถึงนี่
มีคราบน้ำ ทุกภัยพิบัติเลยนะครับ
มีนี่ไฟเนี่ย
นี่
คราบมัน
นี่คราบน้ำเดิมนะครับ
คราบน้ำเดิมนี่คราบน้ำไหมนี่คราบน้ำนี่
อืม
ใหญ่กว่าเพื่อนเนี่ย
ครับ
นี่ใหญ่กว่าเพื่อน
ต้องการให้ทางภาครัฐเข้ามาช่วยอะไรบ้างยังครับทาง
นี่ผม น้ำยังไม่ท่วมมาก ต้องบอกนายอำเภอผู้ว่าให้ไปเอาคานนี่ออกอ่ะเห็นไหม
อ๋อครับ
เห็นยัง คานที่ว่าเขาก็ทำน้ำ ทำนาแต่น้ำไม่ได้ทำแล้วอ่ะ
อ๋อ
ทำคานแล้วปิดได้ พอน้ำปล่อยจากนี้มาติดคานก็กลับมานี่เยอะน้ำเยอะเลย
ครับมัน โอ้คือถ้าเอาคานนั้นออกก็จะช่วยลด
ถ้าน้ำบางอันนั้นออกใช่ไหมมันไปทั่วเลย
ครับโอ้
ไปถึงไอ้
จะได้ไม่ขวางทางน้ำ
น้ำมันก็ไปเท่ากันเลย
อืมครับ
ไปมันมีที่กว้างอ่ะใช่ไหม
ครับ
แถวไอ้ ปั๊มยอดทองแล้วก็ถึงหมดเลย
อืม
ถ้าว่าเปิดตรงนั้นได้นะ
ครับ
ไม่ต้องมากนะเปิด5 วาเสียน้ำมากัดเองมันเลย
ครับ ครับ
เอาไม่โคเอาอาก็นั่นนี่ก็ได้
คุณลุงอายุเท่าไหร่แล้วเนี่ย
ผม 84
โอ้โฮยังแข็งแรงอยู่เลย
84
84นะคือไม่น่าล่ะผ่านมาทุก ภัยพิบัติทุกพายุ ครับ
ผ่านมาเยอะ
แต่ว่าอาหารการกินอะไรตอนนี้เป็นยังไงบ้างหุงหาอาหารได้ไหมครับ
ก็เขาเอามาให้
อ๋อมีคนมาช่วยเหลือแล้วนะโอเค
ข้าว เอามาให้
ครับสู้ๆนะครับคุณลุงครับ อยู่กันกี่คนเนี่ย
ผมอยู่กับหลานคนหนึ่ง
อ๋อก็ยัง
แล้วนอนอยู่
พอน้ำมาเราก็ บ้านชั้นเดียวยกของขึ้นสูงเลยนะ
ช่วยกันแล้วช่วย ไป
ครับขอบพระคุณครับคุณลุงครับสู้ๆครับนี่ครับนี่ก็เป็นคราบน้ำเดิมของพายุ เก พายุเก
ยูเกนะ
ครับปีนี่ก็เป็นพายุ
ลีต้านี่วันนี้
ซีต้าเมื่อปี 2000ฮะ
ลีต้าแค่นี้
พายุซีต้าส่วนปีล่าสุดนี่คือแค่นี้แต่
นี่หลายทีท่วมไม่ใช่ว่าท่วม
ครับ
หลายครั้งนะ
ครับ
ที่เราไม่ได้ท่วม2 ปี ปีที่แล้วปีก่อนนั้นไม่ได้ท่วมมาปีนี้ท่วมปีที่สามนี่ท่วมอีก
มาปีนี้ท่วมเว้นไป2 ปี พักไป 2 ปี3ปีครับ
ที่ไม่ได้ท่วม3 ปี 2 ปี 2 ปีที่ไม่ได้ท่วมมา
โอ้โห
นี่ท่วม
ครับ
มาทีนี้ท่วมอีก
ครับแต่คนใต้ก็สู้กับน้ำท่วม
จำเป็นนะ
ครับเพราะว่าเราภูมิศาสตร์
ตั้งแต่ มันต่ำอ่ะ
พื้นที่เรามันเป็นพื้นที่ต่ำ
ที่ต่ำท่าน
คุณลุงปลูกทุเรียนไว้ด้วย
ครับ ปลูก
จะรอดไหมเนี่ย
ทุเรียนรอด
รอดนะ เพราะมันอยู่ได้กี่วันครับทุเรียนน้ำทนน้ำได้กี่วัน
ทุเรียนอะไรสำคัญนะอย่ามันท่วมยอด
อ๋อถ้าไม่ท่วมยอดก็คือฮะ
จะท่วมยอดได้
อือฮะ โอเคขอบคุณครับคุณลุงครับ ทุเรียนนะครับปลูกไว้ต้นเล็กๆเนี่ยครับตอนนี้ทุเรียนก็เป็นพืชเศรษฐกิจต้นกล้วยแล้วก็ด้านหลังนี่ปลูกทุเรียนเต็มเลยนะครับปลูกมังคุด ปลูกมะพร้าว นี่เป็นพื้นที่หมู่นากระตามหมู่ที่เท่าไหร่ครับคุณลุง
เนี่ยหมู่หนึ่ง
หมู่หนึ่งนากระตามนะครับ
ก็ตาม
ก็ได้รับผลกระทบจากน้ำท่วมคุณลุงอยู่มาทุกยุคทุกสมัยของภัยพิบัติ ที่เกิดขึ้นในภาคใต้นะครับ เดี๋ยวให้คุณผู้ชมได้ดูตรงจุดบริเวณนี้ ตอนนี้น้ำเริ่มที่จะลดลงนะครับหลังจากที่ขึ้นไปผ่านจุดสูงสุดไปแล้วตอนนี้เริ่มที่จะลดลงแล้วนะครับก็เป็นกำลังใจให้กับพี่น้องชาวท่าแซะนะครับที่รับน้ำมาจากทางบางสะพานน้อยประจวบคีรีขันธ์เป็นเทือกเขาที่ทำให้น้ำนั้นมาอย่างพื้นที่ของอำเภอท่าแซะครับก็ น้ำลดลงก็น่าจะผ่านพ้นสภาวะวิกฤตแต่ยังคงต้องเฝ้าระวังสถานการณ์ฝนที่จะเกิดขึ้นในพื้นที่ของภาคใต้ตลอดช่วงของฤดูฝนปีนี้นะครับ